สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูบอนสีที่สวนนะคะ และเราจะมาพูดถึงวิธีการขยายพันธุ์บอนสีด้วยการชำกาบนะคะ ว่าสามารถที่จะทำได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราลองดึงว่าเอ่อกาบของเขาเนี่ยเป็นเป็นแบบไหนนะคะ กาบใบของเขาก็คือจะเป็นใบของเขาแบบนี้นะคะ ตอนที่เขาเริ่มแก่แบบนี้เนี่ยเราต้องตัดใบทิ้งใช่ไหม แต่ว่าที่สวนเนี่ยจะไม่ทำการตัดทิ้งจะทำการดึงเขาออกมาแล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ วิธีดึงนะคะ เราก็จะดึงเขาแบบนี้นะ อ่ะ ดึงเขาแบบนี้นะคะ เราจะไม่ตัดเขาทิ้ง เราจะใช้วิธีการดึงแบบนี้แล้วก็เอาไปแช่น้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นแก้วนะคะ ใส่น้ำลงไปแล้วก็เอาก้านเขามาแช่ทั้งก้านเลยนะคะ เอาเขามาแช่แบบนี้เลยนะคะ หรือว่าใครที่จะใช้ฝาแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาขยับเขยื้อนนะคะ แต่ถ้าใครที่จะใส่หลายๆใบก็ไม่จำเป็นต้องใช้ฝาก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่ใบเดียวเนี่ยเราก็ทำแบบนี้นะคะ แช่น้ำเขาเอาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เอามาวางไว้ในจุดที่แสงแค่ลำไรนะคะ อย่าให้โดนแดดนะคะ ถ้าเราโดนแดดเยอะเนี่ยก็คือใบของเขาก็อาจจะเหี่ยวแห้งไปได้นะคะ มุมเกษตรจะไว้ในจุดที่แสงลำไรเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเขาก็จะเริ่มงอกแบบต้นนี้นะคะ ชุดนี้เนี่ยจะเป็นการแช่ชายชนนะคะ จะเป็นเอ่อในส่วนของชายชนกับใบของชายชนที่เขาเริ่มแก่แล้วก็เอามาแช่ไว้นะคะ ตอนนี้เขาเริ่มมีต้นเล็กๆขึ้นมาตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะหยิบขึ้นมาให้ดูนะคะ นี่นะเห็นไหมเขามีต้นขึ้นมาตรงนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เชื่อนะคะ ว่าเป็นการตัดยอดเขามาหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่เขาเพิ่งจะเริ่มงอกนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นในส่วนของยอดที่ทำหักนะคะ แบบนี้เนี่ยเขาติดเนื้อมาด้วยนิดนึงยังไงเขาก็งอกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมาดูกาบใบของเขาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเดี๋ยวโฟกัสนิดนึง ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของใบที่เราดึงมาเฉยๆเลยนะคะ ไม่ติดเนื้อไม่ติดอะไรเลย แต่ว่าเราแช่น้ำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเกิดปุ่มแบบนี้นะคะ เขาเกิดปุ่มแบบนี้สักพักหนึ่งเขาก็จะมีรากแล้วก็งอกออกมาเหมือนต้นเมื่อกี้นะคะ นี้ก็เช่นกันนะคะ เห็นตรงนี้ไหม จากโคนของเขาโคนใบของเขาเนี่ยเริ่มที่จะเกิดเป็นปุ่มแบบนี้สักพักหนึ่งเขาก็จะมีรากแล้วก็เขาก็จะงอกนะคะ เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นรอยที่เราดึงกาบเขาออกมานะคะ เราแช่น้ำไปเนี่ยสักพักหนึ่งเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มที่จะมีปุ่มเอ่อเนื้อออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สักพักหนึ่งเขาก็จะงอกเหมือนกับต้นนี้นะ สักพักหนึ่งเขาก็จะงอกเหมือนกับต้นนี้นะคะ ที่สวนจะใช้วิธีนี้ในกรณีที่ใบของเขาแก่นะคะ เขาเริ่มแก่แล้วก็เราจะไม่ทำการตัดทิ้งนะคะ เราจะเอามาแช่น้ำแบบนี้เราก็จะได้ต้นกล้าของบอนสีที่เราต้องการนะคะ เป็นวิธีทำกล้าง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีไม่เยอะแล้วก็อยากจะทำต้นกล้าเราก็สามารถที่จะใช้วิธีนี้ได้นะคะ หลังจากที่เขาเป็นต้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปอนุบาลต่อในกระถางเล็กๆได้แล้วนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูวิธีการชำกาบบอนสีง่ายๆนะคะชำก็ได้หรือว่าแช่น้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ สามารถที่จะทำได้จริงๆนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเอาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ